สวัสดีครับทุกคนวันนี้ชาร์ปไทยพามาชม HomePro Expo สองพันยี่สิบสาม ประจำเดือนมีนาคมที่ อิมแพค เมืองทองธานี งานนี้จะถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะ เรามาเริ่มกันที่ตู้เย็นกันเลยนะครับ ขอบอกว่างานนี้ตู้เย็นชาร์ปราคาพิเศษ ลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว พร้อมโปรโมชั่นแคมเปญช็อปให้ฉ่ำ Summer Sale ของทางชาร์ปที่เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรี เครื่องดูดฝุ่น ทู in วัน คุ้มจริงๆ ตู้เย็น สี่ ประตูพื้นที่จุของเยอะมาก ต่อกันที่ไมโครเวฟเลยนะครับ วันนี้ไมโครเวฟที่มาดูก็คือไมโครเวฟ flatbed รุ่นใหม่ ไร้จานหมุน มีดีไซน์สวยฟังก์ชันครบครัน นี่วันที่ไผ่มาถ่ายเนี่ยเขามีสาธิตทำป๊อปคอร์นด้วยนะ จะบอกว่าป๊อปคอร์นที่กินเนี่ยอร่อยมากๆ อืม เคี้ยวหมุบหมับหมุบหนับเลย ต่อมาเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้า Profex Series นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plasma Cluster ขจัดกลิ่นซักสะอาดมั่นใจได้เลย ในงานก็มีโปรโมชั่นพิเศษได้รับผลิตภัณฑ์ดาวนี่ด้วย คุ้มค่ามากจริงๆ ต่อกันที่เครื่องปรับอากาศครับ จะเข้าหน้าร้อนแล้วก็ต้องหาเครื่องปรับอากาศกันหน่อย พี่เชน Product Specialist คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ ในเรื่องของเครื่องปรับอากาศ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เครื่องฟอกอากาศ พี่เชนแนะนำรุ่น เค ไอ เอ็น สี่สิบ และ เอ็น ห้าสิบ Plasma Cutter ระบบทำไอน้ำ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น ฟอกอากาศสะอาด งานนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเครื่องฟอกอากาศด้วย ทีวีก็มีหลากหลายขนาดนะครับ จัดโปรโมชั่นทุกรุ่นเลย คุ้มค่าแน่นอน ที่เห็นจะเป็นรุ่นซีรีส์ อี เค สอง เอ็กซ์ ครับ และในงานก็มีโปรจากทางชาร์ปให้ช็อปอีกนะครับ ช็อปให้ฉ่ำ Summer Sale รายละเอียดดูได้ในเว็บไซต์ ที เอช ดอท ชาร์ป ได้เลย คุ้มค่ารับหน้าร้อนครับ
ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ น้องไผ่ก็ขอฝากงาน HomePro Expo สองพันยี่สิบสาม ประจำเดือนมีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีฮเก้าและฮสิบนะครับ จัดถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ฝากติดตามชาร์ปไทยด้วยนะครับ เพจ Facebook นะครับ ชาร์ปไทยนะครับ Instagram at Official ชาร์ปไทยนะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ at ชาร์ปไทยนะครับ แล้วมาพบกันกับคลิปหน้าชาร์ปจะพาไปชมอะไรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Sharp be original.